สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง godji Family ตอนนี้อยู่กับผมกักเองกับเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับคอนเทนต์ของเราคือการมาวิวัฒนาการเจ้าโฮมูลตัวน้อยนี่นะครับน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าจะมาวิวัฒนาการยังไงครับกดมาที่ skill นะครับกดมาเลือกที่โฮมูลครับตอนนี้เราจะวิวัฒนาการไปที่3ดาวนะครับต้องใช้ที่เลเวล80นะครับแล้วก็อันนี้นะครับสามารถ craft เองได้นะครับแต่ถ้าเรา craft ไม่ได้เนี่ยเราก็ให้เพื่อนของเรา craft ให้นะครับ แล้วก็ตั้งร้านแล้วก็ซื้อเอาได้นะครับส่วนอันนี้คือซื้อในตลาดกลางได้ตอนนี้เซิร์ฟของผม X พรนะครับอยู่ที่ 83,400 นะฮะ เพชรชมพูนะครับนี่นะครับซื้อกันเลย เอาละครับ3 2 1ไปนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มีของครบแล้วนะครับนี่ครับ คราวนี้เราจะวิวัฒนาการกันเลยไปเลย ไป โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่นะครับแล้วก็เขาก็จะมี skill ของเขานะครับเป็น skill heal หมู่ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ 97% ของ PATK บวก INT ของเรานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ คูณกับ45ด้วยนะครับนี่นะครับคูณ INT แล้วก็คูณ45ด้วยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็นาน6วินะครับแต่ว่าเจ้าโฮมุนของเราเนี่ยเวลาวิวัฒนาการแล้วครับจะเหลือแค่เลเวล1ซึ่ง HP เขาเหลือ500เองครับเขาจะตายเร็วมากๆครับเขาจะทันฮิวให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยอะ เดี๋ยวเรากดอัญเชิญกันเลยกันดีกว่าครับ นี่นะครับ HP แค่500ครับโดนตีทีเดียวน่าจะร่วงนะฮะ นี่นะครับโอ้โหสวยมากๆเลย เอาละครับเดี๋ยวผมลองฟันโป๊ะโป๊ะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเขาฮิวประมาณ 300,000 กว่านะครับผมดูดเลือดแค่นี้นี่ครับตายแล้วโอ้โหโฮมูลผม HP 500ไปซะแล้ว นี่นะครับก็คือมันจะดูดเลือดแค่หลักประมาณ 20,000 นะครับถ้าติด slash นะฮะเนี่ย slash เนี่ยถ้ามีโอกาสเบิ้ลเนี่ย slash ธรรมดาตอนนี้ผมอยู่ที่ 1.4 ล้านนะครับถ้าเบิ้ลก็จะประมาณเกือบ3 ล้านนะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้คือเปลี่ยนจากไนท์หอกมานะครับมันก็เลยทำของค่อนข้างเยอะครับซึ่งมันต้องทำเป็น INT นี่นะครับโฮมุนเราเลเวล1ครับโอ้โหเมื่อกี้ตีไปนี่ขีดขึ้นมาเกือบเต็มหลอดเลย โอเคเดี๋ยวไปดูครั้งที่2กันดีกว่าว่าเป็นยังไง เอาละครับ3 2 1โอเคเราเชิญน้องโฮมุนออกมาได้แล้วฟืบเรียบร้อย นี่นะครับเขาจะมี skill แบบนี่นะครับ 360,000นะครับประมาณนะครับ เดี๋ยวถ้าเรา ทำเลเวลน้องไปได้เยอะๆนะครับเลเวลน้องเยอะ HP ก็จะยิ่งมากเขาก็จะยืนได้นานครับอันนี้เขาโดนทีเดียวเขาก็ร่วงแล้วฮะเพราะว่า HP มี500กว่าเนี่ยครับฮิวประมาณ 360,000นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ข้างๆเขาก็จะฮิวให้เพื่อนๆเราด้วยนะครับ นี่น่ารักมากๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ